กล่าวสวัสดีชาวเกม Black Clover M กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากปีใหม่เนี่ยผมก็แทบจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับทางด้านของเกม Black Clover เลยนะ ซึ่งไม่ใช่อะไรนะเพิ่งกลับมาเพราะว่าหลังจากกินเลี้ยงนั่นเอง โดยคลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดในเนื้อหาที่ว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยมันสามารถเพิ่มพลังได้มากกว่านี้นะ เช่นระบบการตี Artifact ใหม่ ถามว่าทำไมผมต้องมาพูดเรื่องนี้ ก็เพราะว่าใน dungeon ปัจจุบันใช่ไหมล่ะ อันนี้เขาเรียกว่า dungeon อะไรนะผมขออนุญาตกดดูก่อน <laughs> ลืมชื่อเหมือนกัน มันคือ dungeon โถงภาพลวงตาใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยก็ติดอยู่ที่ 80 บางคนอาจจะไป 90 แล้ว บางคนก็อาจจะไป 100 แล้ว และถามว่าเฮ้ยพี่ครับมันเล่นยากเกินไปไหม และทีนี้มันจะมีระบบเพิ่มพลังให้เราอีกไหม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันผ่านยากแล้วก็นรกแบบสุดๆ เขาบอกได้เลยว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีโถงภาพลวงตาชั้นที่ 100 เหมือนกัน ก็อย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าการีน่าเนี่ยได้มีการเอาแผ่นล่าสุดจากญี่ปุ่นได้นำเอาเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นบางระบบเนี่ยมันก็ยังไม่เข้ามาเช่นการตีบวก artifact ถ้าเกิดว่าพูดให้ง่ายยิ่งขึ้นเนี่ยพี่กิจงายทำพลังได้อยู่ที่ประมาณ 300,000 ใช่ไหมล่ะณปัจจุบันตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ระบบตัวนั้นเข้ามาเนี่ยพี่กิจน่าจะไปราวๆอยู่ที่ประมาณ 400,000 up อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นระบบการตี artifact ตัวใหม่นี้สำคัญมากๆเลย แล้วทำไมเขายังไม่เอาเข้ามา มันก็มีเหตุผลอยู่ครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน ผมขอแนะนำโปรแกรมจำลอง Android ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเล่นเกม Black Clover M บน PC แบบลื่นๆกันนะ นั่นก็คือ LDPlayer 9 ครับ นอกจากคุณจะสามารถเล่นเกมมือถือบน PC ได้แล้ว คุณยังสามารถโหลดแอปเสริมที่ชื่อว่า OS Link ได้อีกด้วย ซึ่งเจ้าตัว OS Link เนี่ยจะทำให้ทุกคนควบคุม PC ของคุณเนี่ยได้ผ่านมือถือนั่นเองครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ลิงก์ตั้งค่าเนี่ยอยู่ใต้คลิปแล้วอย่าลืมไปใช้งานกันนะ โอเค เรากลับเข้ามาที่เรามาพูดถึงทางด้านของระบบการตี artifact และถามว่าทำไมเขาถึงไม่เอาระบบตัวนี้เข้ามาเรามาพูดกัน โดยอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับโถงภาพลวงตาของญี่ปุ่นเนี่ยก็ชั้นที่ 100 เหมือนกัน แล้วก็หลังจากที่ญี่ปุ่นเข้า patch ใหม่แล้ว เขาก็มีการส่งต่อ patch มาให้ทางการีน่าเนาะ การีน่าก็อัปเดตเป็นชั้นที่ 100 นั่นเองครับ แต่ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทางด้านของญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถผ่านได้อาจจะไม่ได้แบบว่าง่ายเวอร์วังอลังการขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ดีกว่าตอนนี้ที่เซิร์ฟไทยไม่มีระบบชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับผมโดยระบบชิ้นนี้ผมอยากจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยทำการดอง artifact นั่นเองครับ โดย artifact ที่มันซ้ำกันเนี่ยมันสามารถเอามาตีบวกเพิ่มเติมได้ โดยระบบตรงนี้จะสำคัญมากเลยครับ กดมาที่ตรงนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าช่องตีบวกมันจะมีขึ้นมาใหม่อันหนึ่ง กดเข้าไปครับผมมันก็จะมีที่ตีบวก artifact ครับ โดย artifact เนี่ยจะต้องเป็น artifact ที่ซ้ำกันนะ ซึ่งเราก็จะเอามาอัพพูดง่ายๆก็คืออัพดาว artifact นั่นเองครับ <laughs> และเราสามารถอัพให้มันถึง 4 ดาวล่ะ มันเป็นยังไง 4 ดาวเนี่ยมันก็ใช้อยู่ที่ประมาณราวๆ 10 อันเลยนะครับผมก็คือหา artifact ตรงนี้แหละ 10 อันแล้วก็เอามารวม นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าเฮ้ยทำไมการีน่าเนี่ยยังไม่เอาระบบตี artifact ตัวนี้เข้ามา ก็เพราะว่าทางด้านของสายเติมเนี่ยจะฉีกสายฟรีไปอย่างมากเลย ถ้าเกิดว่ามีระบบตัวนี้เข้ามา แค่นี้มันก็ หา artifact กันยุ่งยากแล้วใช่ไหมกว่าจะตีออฟอะไรอีกสายเติมเขาก็ดูดีกว่าสายฟรีอยู่แล้วสายฟรีก็ยังแทบจะตามไม่ทันเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีระบบตัวนี้เข้ามาโอ้สายฟรีกับสายเติมแบ่งแยกกันได้ชัดเจนมากๆเลยเพราะฉะนั้น Garena เลยยังไม่เอาเข้ามาเนาะถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะได้มีการเอา patch ล่าสุดของเซิร์ฟญี่ปุ่นมาแล้วแต่เขาเนี่ยยังไม่ได้มีการเอาตัวนี้เข้ามาก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมถ้าเกิดเอาเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นการเอาเปรียบกันอย่างมากเนาะดังนั้นในอนาคตเอาเข้ามาแน่นอนแต่จะเป็นช่วงไหนอันนี้เราไม่รู้ครับซึ่งเงื่อนไขการที่เราจะอัพดาวได้1เลยครับต้องเป็น artifact ระดับ LR เท่านั้นและ artifact ระดับ LR นี้จะมีดาวขึ้นมาก็ต่อเมื่อคุณตีบวกครบ12เท่านั้นครับหลังจากตีบวกครบ12เราก็ไปตีต่อข้างในนี้นะครับผมอ่ะก็รวมๆแล้ว artifact ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันก็ใช้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ10 อันนะครับผมรวมกับอันแรกก็จะเป็น11 อันนั่นเองครับ11 อันเป็น1 artifact และถามว่าพลังขึ้นเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากมายอลังการขนาดนั้นเนาะมันก็คือจาก 2,900 นะครับผมเป็น 3,800 แต่ก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะแต่ด้วยการที่เพิ่มมาเยอะ <laughs> มันใช้ artifact ค่อนข้างเยอะอยู่นานทุกคนกว่าเราจะได้ซ้ำมาแบบนี้ทั้งหมดใช่ไหมโอ้โหแค่หาอันเดียวมันก็ยากแล้วดังนั้นถ้าจะให้แบบว่าให้หามาเป็น10แล้วก็เอามาอัพเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอตัวเลยแค่หาอันเดียวมันก็ยุ่งยากเลยใช่ไหมล่ะถ้าหาเป็น10เนี่ยโอ้โหมันก็ยุ่งยากแล้วก็แลกมากับพลังเพิ่มขึ้นอีกสัก 1,000 ซึ่งมันเป็นผลนะครับผมอ่ะแล้วถามว่ามันเป็นผลขนาดไหนเท่าที่ดูเนี่ยจาก 2,900 ขึ้นมาเป็น 3,800 ใช่ไหมล่ะก็เพิ่มมาอยู่ที่ประมาณ900ใช่ไหมอ่ะ900นะครับผมแล้วก็รวมตรงนี้อีกถ้าเกิดว่าเรามีการปลดไม่รู้ว่ามันจะเป็นสถานะออฟรองแบบใหม่แบบไหนเนาะ <laughs> แต่ก็มันเป็นการเพิ่มอีกแล้วเราอ่ะตี artifact ชิ้นหนึ่งนะครับผมสามารถเพิ่มมาอีก 1,000 และนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เซตเรียงแบบนี้ล่ะ1 2 3 4 5 6 ที่เราใส่กันใช่ไหมรวมๆแล้วถ้าเกิดว่าเราตีดาวครบทุกอันเนี่ยมันจะเพิ่มพลังเวทมาอยู่ที่ประมาณ 6,000 นั่นเองครับโอ้โหโคตรที่จะเยอะ 6,000 นี่ก็เท่ากับว่ามันมีการเพิ่มช่อง artifact มาให้ใส่ตัวนี้ได้อีก 2 อันนั่นเองครับและมันก็ไม่ใช่แค่ artifact พวกนี้นะครับมันก็จะมี artifact พวกนี้ด้วยนะครับผมที่มันเป็นสร้อยนะก็จะสามารถอัพขึ้นไปได้อีกครับเห็นไหมว่ามันมีระบบเหมือนกันเลยนั่นคือการตีดาวนั่นเองดังนั้น ID ใครที่มี artifact LR ซ้ำเยอะๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้ย่อยมันต้องมีแหละนะครับผมใครสักคนที่แบบได้ artifact มาเฮ้ยมันซ้ำกันเยอะเกินแล้วเอาไปย่อยอย่าไปหาย่อยนะครับเพราะว่ามันใช้เยอะมากในอนาคตดังนั้นก็เก็บกันดีๆอ่ะและทีนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงโถภาพลวงตาเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดก็ได้อันนี้แล้วแต่นะบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองอยากแบบท้าทายอ่ะลงต่อไปได้เรื่อยๆครับแต่สำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ลงมันก็ไม่ผ่านใช่ไหมล่ะเราก็ต้องฝืนลงอ่ะใครที่คิดแบบนี้นะครับผมตัดความคิดไปแล้วรอระบบตัวนี้เข้ามามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นแล้วเราค่อยไปลงทีหลังถือว่าไอ้ตัวนี้ที่เรายังไม่ได้ลงเนี่ยเป็นการดองเพชรกันแล้วกันครับผมเพราะว่าเพชรชั้นที่100เนี่ยมันคือ 4,500 เลยเนาะเราก็เก็บไว้เพราะตอนนี้นะครับผมตัวละครจูเลียสก็กำลังหมดไปแล้วโนเอลก็กำลังจะหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีตัวละคร meta อะไรที่ทุกคนเนี่ยน่าสนใจยกเว้นในอนาคตที่จะมี แอสตานะผมไม่รู้ว่าจะรีบเข้ามาหรือเปล่า แล้วก็จะมีทางด้านของฟาน่านั่นเองครับผมอีก 2 ตัวละครที่น่าเก็บแบบสุดๆครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะไม่เอามาเร็วหรอกมั้ง <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเอามาเร็วก็เปลี่ยนแผนนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันอ่ะสำหรับระบบตัวนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามาในอนาคตอยู่แล้ว แต่ที่เขาไม่เข้ามาก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันมีการแบ่งชั้นสายฟรีสายเติมกันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าสายเติมเนี่ยเขาสามารถลง dungeon artifact ได้เยอะกว่าสายฟรีใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขาใช้เพชรซื้ออะไรต่างๆนานาเนาะเขาก็ได้ Artifact LR มาเยอะ แล้วเขาก็สามารถตีแล้วก็พลังขึ้นไปได้ก่อนเนาะตอนนี้เขาก็กักกันไว้ให้แบบเฮ้ยอยู่ในระดับเท่ากัน ตอนนี้สายฟรีกับสายเติมถามว่าห่างกันไหมมันก็ห่างกันอยู่พอสมควรแต่มันไม่ได้ห่างเวอร์นะครับผมถ้าเกิดว่าเอาระบบนี้เข้ามาห่างเวอร์อย่างแน่นอนครับดังนั้นสายฟรีนะครับผมก็รีบเก็บ Artifact แล้วก็ดอง Artifact ไว้ซะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะเนาะหากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมบอกผมไว้ด้วยเนาะบางอันเนี่ยผมก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> ใช่บอกว่ามันใช้คำนี้หรือเปล่าเออช่างมันนะครับผมอ่ะขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way but fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงที่พวกมึง